สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังอุ้มบุญ มื้อนี้ก็เป็นเวลายามมื้อเช้าค่ะ แดดกำลังสิเริ่มออก แต่มื้อนี้อากาศครึ้มแน่จักหน่อย น้องอุ้มบุญก็สบายดีค่ะ ขับถ่ายก็ปกติ ก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆค่ะ ที่เป็นห่วงน้องอุ้มบุญ ได้ ทักเขามาถามทางพ่ออูดว่าน้องเป็นจังใด สบายดีบ่ เพราะว่าน้องเขาก็ได้เล่นกับพี่เลิศรัก พี่เลิศรักก็บ่สำบายแต่ ก็ยังดีค่ะ ที่เพิ่นหูก่อนหูทัน ก็เลยได้รักษาก่อน ก็น้องเขาก็ อาการก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ พ่ออูดเพิ่นก็ไปถามข่าวอยู่ เพราะว่าถ้าสิไปถามข่าวกันตลอดก็บ่ได้เพราะว่า สร้างน้อยก็ย้าน เชื้อโรคติดกันคุณหมอก็บ่อยากให้ไปปานใดช่วงนี้ก็ให้น้องอุ้มบุญอยู่บ้านไปก่อนค่ะ พักไปก่อน พี่ๆน้องๆถามว่า คือบ่ให้คุณหมอมาเจาะเลือด อันนี้ก็บ่ทันได้ปรึกษากับพ่ออูดค่ะ สิถามเพิ่นเบิ่งก่อนแต่จังใดก็สิให้คุณหมอมาเจาะเลือด บ่เป็นหยังละวายล่ะแข็งแรงดีอยู่พุ่น หาวอีกต่างหาก ก็ขับถ่ายก็ปกติค่ะ ก็แม่ก็ซ่อมอาการเบิ่งอาการอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ เบิ่ง บ่ทันได้เก็บขยะค่ะมื้อนี้ พ่ออูดไปใส่กุ้งกับแม่ขายเมื่อวานกำลังไปยามมา กำลังมาก็เลยบ่ทันได้ย้ายน้องออกไปอาบน้ำ ก็ให้กินยาวิตามินล่ะค่ะวิตามินซีก็ใส่กับกล้วยนั่นล่ะค่ะ โอ้ยเนาะ คนงามบ้านตากลาง เบิ่งค่ะเบิ่งพ่ออูดเฮ็ดอีหยัง
กุ้ง
จะได้ละเท่า ไปตาได้ป่นบ่กุ้ง
กุ้งบ่ได้แล้วครับ
ได้อีหยัง
ได้กับปู
ได้กระปู
บ่มีกุ้ง ได้กับปูร้อยเดียวนี่
กุ้งบ่มีเพิ่นว่า เพราะว่าบริเวณที่ใส่อันนี้นำเด้ เบิ่งค่ะ
กับปูหลาย
แม่ขายก็สิเอาให้เบิ่ง มันเป็นขยะหลาย ก็เลยบ่ค่อยมีกุ้ง
ปูอีปิงก็มี
<laughs> มีแต่กระปูเอาไว้ใส่ส้มบักหุ่งเนาะ ลวกจักหน่อยต้องลวกก่อนค่ะกระปู จั่งซั้น กระปิงหลาย เพราะว่า มันเกาะอยู่ในอันนั้น
นี่ตัวบ่ไง
เอ้ย อิหยัง เขียด เขียด เขียดอิหยังเขียดจิก
เจ็ดจิก
เขียดจิก
เออปิงเนี่ย
กระปิงเอ้ยเก็บออกแน่เออ
เอามาก้อนเอาไป
เอาไปถิ่มไกลๆเลยเออเอาออกก่อนเนอะเอาไปถิ่มก่อน พูดไปถิ่มไกลๆ ก็มีสัตว์ทุกชนิดแหละค่ะ
ก่อน เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปทิ้ง
โอ้ย เอาออกก่อน เอาไปถิ่มไกลๆ อันไปแล้ว ให้พ่ออูดได้เอาออกค่ะ สวัสดีค่ะมาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ เป็นเสื้อฟรีไซส์คุณแม่ FC เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง อันนี้ก็เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ค่ะ ผ้าถุงด้ายมัดหมี่ มีหลายลายค่ะเป็นผ้าสโลงก็มีนะคะเป็นผ้าสโลง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะทางเบอร์พ่ออูด 0810058792 ขอบคุณค่ะ เมืองน้องอุ้มบุญอยู่ทางคุณค่ะ อาการยามมื้อเช้าก็สิเป็นลักษณะจังซี่ล่ะค่ะ เอามีหม่องอยู่ ย่างอย่างเดียว แข็งแรงดีค่ะกินได้
เอา
อิหยัง
กบเลยปะนี่
กบโอ้ได้ฮอดกบค่ะพ่ออูดว่า
มันจะได้เสียเอาได้มันจะบ่หลุดมือดิ ใส่กุ้งได้กบครับพี่น้อง ได้กบมาตัวนึง
ได้กบพ่ออูดว่าได้กบ
โอ้ รับก่อน โอ้หลายแต่บุญ
ได้สัตว์ทุกชนิดค่ะ เผลอๆได้ฮอดงู <laughs> ลุ้นว่าสิมีงูบ่ เพราะว่าพื้นที่รกก็อาจสิมีแหน่ปาดกบตัวบักใหญ่เลยค่ะ
กบ ยังไงอยู่
โอ้ย ขัวอิ่มอะเนาะ
พอแล้วคาบแล้ว
แล้วคาบอยู่ค่ะ เบิ่งค่ะ อันนั้นก็เป็นปู เอ้ย เป็นตาแซ่บ
นี่อีปิง
ลวกจักหน่อยกินกับตำบักหุ่ง
อีปิง ปิงก็มี
ปิงก็มี
โอ้หลายคน นี่กับเต่าก็หลายอยู่ นี่ของแท้
สัตว์ทุกชนิดค่ะ เอ้ยกับดัก ว้ายเป็นตาย้านแท้
ออกก่อน
เอาออกก่อน เวลากินก็ต้องทำความสะอาดก่อนค่ะเฮ็ดให้สุกค่ะบ่ได้ค่ะเพราะว่า สัตว์มันมีหลายอย่างหลายชนิด บุญเอ้ย เบิ่งค่ะย่างอย่างเดียว ว่าแต่สิมีของกินติอยู่ไกล ค่ะก็แล้วแล้วค่ะ ก็ได้แต่กระปูค่ะ ก็มีเอียนน้อยตัวหนึ่ง ก็เป็น ปลาเข็งค่ะปลาหมอ แต่ก็ได้กบตัวหนึ่ง ปลาหกก็เลยบ่มีกุ้งค่ะบ่มีกุ้งจักตัว ว่าสิดักเอากุ้งพอได้กระปู ได้ปลา เพราะว่า ปลามันหก กุ้งเพิ่นบ่ย่าง ก็สิได้ไปหาใส่หม้องใหม่เบิ่งค่ะ นั่นค่ะน้องอุ้มบุญ เฮ็ดหยังอยู่น้อฮะ มื้อนี้พ่ออู๊ดไปใส่กุ้งกับบ่หมานกุ้งหมานแตะกระปู เอาไว้กินกะตำบักหุ่งค่ะก็ต้องลวกก่อนจักหน่อย เป็นจังไดฮะ ให้เบิ่งอีหล่าสบายดีบ่หวัดดีก่อนเร็วหวัดดีก่อนจ้าก่อนเร็วเอาจ้า จ้าเร็วจ้าก่อน จ้าเร็ว อ่านบ่ได้กินเด้อจ้า เอายากเนาะจ้าเร็วจ้าเร็ว บ่ค่ะบ่มีแนวกิน <laughs> ให้กินยาเร็ว ให้กินยา วิตามินซียามมื้อเช้า เอ้ย เอามีแนวกินบ่หวัดดีเลยคนงาม มึงจับแก้มแน่ จับแก้มป่องๆแน่เนี่ยเฮ้ยแก้มป่องๆหน้าบ่ทันได้ล้าง หน้าบ่ทันได้ล้างน้ำบ่ทันได้อาบสาวงาม หมดสภาพเลยค่ะน้ำบ่ทันได้อาบ ตื่นใหม่ ย่างเฮ็ดหยังน้อ มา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  มาเร็วมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ เบิ่งค่ะ มื้อนี้ก็ สำบายดีอยู่ค่ะน้องอุ้มบุญ ร่างกายก็แข็งแรงอยู่ กินได้ ให้พี่เลิศลากหายไวๆเด้อได้มาเล่นกับสาวหน่อย กะอีกดนอยู่กะ กลัวสิได้มาเล่นน้ำกันเพราะว่าน้องเขาก็เป็น ก็บ่อยากให้เล่นน้ำกันไว้ปานใดก็ดนอยู่ค่ะ แต่หายดีพุ่นละค่ะจังสิได้มา ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแค่หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ